สวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมา spoil AV เกี่ยวกับแนวหนุ่มโอตะที่อาศัยอยู่ข้างห้องสาวสวยดุเด็ดเผ็ดมันขนาดไหนนั้นไปรับชมกันเลย เปิดช็อตแรกเราจะได้เห็น สาวสวยหุ่นดีเซ็กซี่เอวบางกำลังยืนล้างจานอยู่เดี๋ยวเธอคนนี้มีชื่อว่ามิโฮจัง เป็นนางเอกของเรื่องนี้ถ้าสังเกตดีๆนิ้วนางข้างซ้ายของเธอเนี่ยก็สวมแหวนซะแล้วโดยแน่นอนเธอมีสามีแล้วครับพอล้างถ้วยล้างจานล้างแก้วได้สักพักสามีของเธอก็เดินลงมา เนื่องจากใกล้ถึงเวลาที่เขาจะไปทำงานแล้วแหมเห็นสามีของมิโฮจังก็อดแซวไม่ได้ว่าหน้าเหมือนลุงพลซะเหลือเกิน แต่ก่อนที่สามีของมิโฮเนี่ยจะไปทำงานเขาก็ได้มาขิงกับคนดูอย่างเราว่าเขาน่ะได้มิโฮจังมาด้วยความยากลำบากเลยเพราะเธอน่ะเป็นถึงดาวมหาลัยเชียว จีบโคตรยากแถมไอตอนจีบเนี่ยศัตรูก็โคตรจะเยอะเลย และพอจีบมิโฮติดปุ๊บเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้มิโฮจังเนี่ยลำบากก็เลยใช้เงินเนี่ยเปย์ให้ทุกอย่างแถมพอเรียนจบปุ๊บได้งานทำเขาก็ให้มิโฮจังเป็นแม่บ้านก็พอไม่ต้องไปทำงานหนักอะไร ถือว่าเป็นสามีตัวอย่างที่โคตรดีเลยแบบนี้ และในขณะที่สามีกำลังจะเดินออกจากห้องจู่ๆมิโฮจังเธอก็นึกขึ้นได้ว่าตอนนี้มีขยะชิ้นโคตรใหญ่อยู่ห้องเก็บของและอยากที่จะให้คุณสามีสุดหล่อของเธอในช่วยยกไปทิ้งหน่อยสิสามีที่ได้รู้มิโฮจังกำลังลำบากเนี่ยก็อยากจะช่วยก็เลยยกไอ้ที่หนักที่สุดไปส่วนมิโฮก็ยกอันที่เบาๆพอ และพอทั้งคู่เปิดประตูออกไปยืนหน้าลิฟต์เพื่อจะลงไปทิ้งขยะจู่ๆหนุ่มโอตะข้างห้องก็ปรากฏตัวขึ้น และพอสามีของมิโฮเห็นไอ้หนุ่มคนนี้ปุ๊บก็ไม่ค่อยจะถูกชะตาสักเท่าไหร่ไม่อยากจะให้มิโฮจังเธอเนี่ยเข้าใกล้เลยแถมพอลิฟต์มาปุ๊บเนี่ยก็ไล่ให้ไอ้หนุ่มโอตะลงไปก่อนส่วนเขาเนี่ยจะลงไปทีหลังโดยส่งซิกให้มิโฮจังว่าจะลงไปกับไอ้หมอนี่นะมันเหม็นเปรี้ยวตัดภาพมาอีกทีในตอนเย็นในฉากเนี่ยมิโฮกับสามีเธอก็ทำกิจกรรมกันอยู่แต่ผมไม่สามารถเอารูปลงได้ก็ดูรูปอื่นกันไปก่อน และพอทั้งคู่เสร็จภารกิจอะไรบางอย่างปุ๊บมิโฮก็มาเล่าให้กับสามีของเธอฟังว่าไม่กี่วันก่อนหนุ่มโอตาข้างห้องเนี่ยอยากให้เธอสวมชุดที่เป็นชุดเมดเขาเนี่ยเอาใส่กล่องมาอย่างดีเลยเอามาวางหน้าห้องให้สามีได้ยินแบบนั้นปุ๊บก็หัวเราะในทันทีและบอกว่าไอเด็กคนนั้นนะมันไม่รู้จักโต เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคุณช่วยเอาไอ้กล่องนั่นนะไปคืนมันด้วยนะอย่าไปลองใส่เด็ดขาดตัดภาพมาอีกทีในตอนเย็นของอีกวันสามีก็มาถึงห้องเนื่องจากไปทำงานมา แต่ปรากฏว่ามาถึงไม่เจอมิโฮพอเปิด GPS ดูปุ๊บก็เฮ้ยมิโฮมันอยู่แถวนี้นี่หว่าแล้วมันไปแอบอยู่แถวไหนวะประกอบกับมีเสียงแปลกๆจากคนข้างห้องดังขึ้นสามีก็เลยพังประตูของไอ้หนุ่มโอตาเข้าไปพบมิโฮกำลังเปลืองเวลามือกับไอ้หนุ่มโอตาอยู่สามีที่เห็นแบบนั้นปุ๊บก็ลากมิโฮกลับมาที่ห้องทันทีพร้อมกับพูดเคลียร์ปัญหากันสืบไปสืบมาเนี่ยก็ได้รู้ว่ามิโฮจังเธอมีสัมพันธ์ทำไมติดกับไอ้หนุ่มโอตาคนนี้มานานแล้ว นั่นทำให้สามีของมิโฮนะรับไม่ได้ก็เลยบอกเลิกมิโฮไปส่วนมิโฮนะเหรอไม่แคร์จ้าไปหาหนุ่มโอตาในทันที จากนั้นหนังก็กินเวลามือไป และต้องบอกก่อนนะครับว่าความ create ของเรื่องนี้คือด้วยความที่ไอ้หนุ่มโอตามันชอบให้มิโฮจังแต่งชุดนั้นชุดนี้ไง เราก็จะได้เห็นหลายๆชุดหลายๆสีหลายๆแบบไม่น่าเบื่อนะครับแถมมีของเล่นเล็กๆน้อยๆให้มิโฮจังได้เล่นด้วยโอ้ยโคตรเพลิน แนะนำให้ไปดูกันเลย ส่วนใครเนี่ยที่กำลังมาดูค คลิปนี้หรือช่องนี้ผมฝากติดตามด้วยก่อนหน้านี้ผมก็ทำสปอย AV มานั่นแหละแต่ช่องนั้นมันมีปัญหานิดหน่อย ฝากติดตามกันด้วยเพราะหลังๆ ผมจะลงคลิปที่ช่องนี้รัวๆเลย ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไปด้วยเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นรอติดตามกันได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมจะสปอยหนังด้วยนะครับใครที่ชอบก็ฝากด้วยบ๊ายบาย
@G2G911